เห็นบ่พี่น้อง มันคือบ่เห็น นี่ เอาซิซะ มันผัดมันก็ซูมเข้าไป
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ส.ยะ พรานพาเพลินครับมื้อนี้มายามเบ็ดครับใส่เบ็ดปลาไหลเมื่อคืนนี้ได้ยามรอบเดียวบ่ได้ถ่ายฮอดให้พี่น้องเบิ่งครับ ทั้งลมทั้งฝนทั้งหนาวครับก็เลยสิมายามตอนเช้าใส่คืนหนึ่งกับมื้อหนึ่งครับมาเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดพี่น้องครับไปเบิ่งเลยครับ
เป็นตาหมานบ่ล่ะ
จักคือบ่บ่ เก่งอยู่เก่งอยู่
เนาะเจ๋ว
ยังมันปลาคอสิ
<laughs>
มื้อนี้มากับพรานน้อยครับมื้อนี้ ให้พรานน้อยเป็นมือกล้องให้ครับมื้อนี้ ตายเอเลียดเลย
โอ้ ปลาค่อตัวนี้
แล้วพี่น้อง นี่ปลาคอครับ
ปลาค่อพอได้ต้ม
มี ซ้
แข็ง
ำเอาใส่ของฟิตไว้
<laughs>
หนาวหลายใส่ถุงมาใส่ปลา มาแล้วพี่น้อง แต้มแรกแต้มแรก
เนาะ
มาแล้วพี่น้องเอ้ยแต้มแรกครับผม
นี่ครับ ปลาค่อใหญ่พอได้ต้ม
เลือดนี่หนาวแห้งพี่น้องเอ้ยโอ้ยถึง หนาว ยังบัดมือเลือด เอาอีกแล้วลัง
ผานยะบ่ฮู้จักหนาวบ่ฮู้จักร้อนดอก
โอ้ยหลุดไหม
รุดบ่
หลุด โอ้ยก็แต่เมื่อคืนเนาะจนป่านนี้จนฮอดยามมื้อแลงเนาะ
<laughs> มันสิอยู่ให้อยู่บ่
คันมันอยู่ก็สิ แข็งใจดีแหละพี่น้อง หนาวคัก ไปครับรุ่นมันไปแล้วพี่น้อง โอ้ยว่าบ่มีแนวกินเลยหลังนี้ เงียหดบ่หลอน น้องเอ้ย ปิดไว้ก่อนก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวไข่มันเหนียวครับดีย่างเข้าไปในผมครับมันไก่เดี๋ยวไปหอดเปิดให้เบิ่งอีกเทียนึงครับผม
โอเคครับ
เป็นไดมันบ่
ครับ พอได้ผลอยู่ครับ
ตอนยามบ่ได้เบิ่งอีกคือเก่าแล้วพี่น้องคนถือกล้องบ่ได้ใส่บูทมาครับใส่รองเท้ามาลงน้ำบ่ได้พูนผมลงไปยามอยู่พุ่นครับ ลงไปยามอยู่เริ่มๆครับน้องบ่ได้ใส่บูทมา น้ำกล้องลงไปบ่ได้ ใส่คืนหนึ่งกับมื้อหนึ่งครับนี่หลุดหลายครับได้พอได้กินพี่น้อง ได้ปลาไหล3ตัวนะครับน้องนะครับปลาคอครับ เดี๋ยวกลับไปฮอดหัวไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน้ำกันครับพี่น้อง เริ่มค่ำแล้วครับ5 โมงกว่าแล้วพี่น้องไปครับ
ไปครับพี่น้องเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับผมไป
แล้วก็มาดอก เขาเฮ็ด มันเห็นหรอกข่าวว่ามัน
เห็นบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
มันคือบ่เห็นมัน สูงหน่อย นี่ เอาสิซะ มันผัดจังซี่
ไอ้เป็นขี้กระปอม
เมียน เคียปอมย่าง เอ้ยเงี้ย กันไปก่อนเมาเหรอ
อ่ะพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับมื้อนี้
ขี้กระปอมอยู่นี่ก็มีไปหาของได้มื้อหลัง
อ่ะไหนยังกินแน่ครับ
แง่เด้มีว่าบัดเนี่ย
ไอ้พวกท่านเคยเห็นอยู่
คอยว่าซะแหละ
เคียปอมต้องปล่อยเส้นม่วง
แต่กระปอมมันโตทำนี้ไว้บ้านมันบ่ค่อยใหญ่ทำนี้
ต้มเป็ดปลาไหลพี่น้อง
แต่ว่า บ้านนี้มีเก็บทุกอย่างกับเครื่องบ้านเฮาเด้
มาด้วยครับมื้อนี้มาพ้อกับ หนุ่มยะพาเพื่อนนะครับผม
เดี๋ยวขังไว้ไปเลย
ครับผม ว้า
ผานนกครับ
นี่ของแท้
อ๋อ
นี่สเต็ปของแท้ครับมื้อนี้ ฟับ
สวัสดีครับ สอยาพานพาเพื่อนครับพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับมื้อนี้ ลาบกระต่ายว้ายบ่แม่นผัดเผ็ดปลาไหลกับต้มเป็ดปลาไหลพี่น้องสดน้ำมันฮ้อนหน้าหนาว นี่
สายตาให้พี่น้องมึงเนี่ยแม่ ตักพวกนี้ตัก
เบิ่งพันเฒ่า เฒ่าไหล
สวัสดีครับพานเทาครับ พานพาเพลิน ทีมงานครับทีมงาน เอาจ้องกันบ่จิ้มตากันรู้ เอ้ย
มากิน
นี่แหละครับ บรรยากาศ
ไต้หวันนะ
ป๋า ขอนี้เด้อป๋า
นี่ก็เข้าฟิลิปปินส์ นั่นน่ะเป็นตัวแก้ม
นี่เดี๋ยวขอกินน้ำข้าวเถาอยู่
เออ ใส่ละซิมเขาดูมันเป็นไงซิมแน่
คักครับ
ยังนี่ผัดเผ็ด
นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่
ผัดเผ็ดงูสิง
แมนแมนนี่แหละมันขูดเกล็ดดีโพดครับหายเบิดจนเหมือน หมด ไหนอยากก็ดูให้น้ำก่อน
แต่มันแซ่บนะ
คักขนาด
ปานรสสีพี่น้อง ยังจะเฟี้ยงโอ้แม่นยังจะดุก <laughs> แซ่บครับ ต้มเป็ดปลาไหลหน้าหนาว
อันนี้ อันนี้นะ ต้องตำพริกแกงเอาเอง มันดังแซ่บแต่พริกแกงมันไม่เข้า เวลาตำถ้าพูดมัน
กล้องนะปิดกล้อง
ของเทียน คำใหญ่ๆครับผม
เนี่ยมันต้องปมๆกินออก YouTube ออกมั้ยต้องปม
แซ่บยัง อืม บ้านข่อยบ่ยำดูกเด้อพี่น้อง
ค่ายทิม
หัว มาสั่งหวะ ขอบคุณหลายๆ
เย้ ไอ้ไปใส่ จกน้ำสนมในหน่องเสียไอ้บ่ จกน้ำหูเลย
นมเอกอ่ะ
จบแล้วจบไปนี่จบ
เนี่ย
มันเป็นหูแบบใดอ่ะ
เออหาไม่เห็น
ที่แรก
นี่บ่
ไอ้จกลงไปสนมเนาะมันสิเป็นเฮาค้ำหาหมองใด ปลาไหลปลาคอเที่ยวนี่มันสิฮู้จัก คันปลาคอเที่ยวมันสิเป็นทางสักๆแต่ถ้าปลาไหลเที่ยวน่ะมันสิเป็นทางลื่นๆเฮาค้ำหาไปเลยมันสิเห็นหูมัน
เห็นมึงสิบ่ นะ
มันสิเห็นหูมัน
บ่ฟัง
มันสิเห็นหูปลาไหล
บ่ฮู้แล้วใส่เหี้ยนี่เหี้ยแบบใดมันเนี่ย
เอาหาเงี้ยเลย
สำหรับผมใส่เหยื่อปลาสดครับ
ปลาสด
แม่นครับเป็นปลานิลสดเป็นอันนี้นะครับคือบ่ให้มีก้าง
แต่เป็นหมูเน่านี่มันที่ติดไว้
นะ อันนี้ผมบ่ทันลอง แต่ว่าอันนี้
นี่ต้องไปลองน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่
นี
นี่ห่มูเน่าประกอบเป็นหมูเน่า
เนี่ยยังเกาะ
เหลืออยู่
เหี้ยหมู
หมูสด
หมูเน่านี่แหละเน่าหมูเน่าต้องเน่าดิมันปลาไหลมันมาของเน่า
โอ้หมูเน่า บ่ เอา แม่นบ่
นี่
เจ้ามาของเน่าบ่
มันกะบ่ละล่ะ เฮ้ย เว้าไปเว้าไป
อะไรแล้วเอาพี่น้อง
แต่แม่มันมาเกี่ยวนี่นะไป
เดี๋ยว อาทิตย์หน้า
คือเบิ่งดู
นะครับอาทิตย์หน้าหรือว่าเบิดหนาว สิพาน้องคนไป
มันเกี่ยว
บอกไปปุ๊บตัดใจออกหมดปุ๊บ
คอยเบิ่งเด้อบางนี้ไม่ได้ไปเฮ็ดอิหยังดอก
สิพาน้องคนไปแซ่บ
ไปบอก
เตรียมตัวเลยมึง
ๆนี่ครับ
ไปบอกยังอาชีพป่ะ
กินข้าวนำกันแซ่บๆครับนี่ พานพลพานพาเพื่อนอันนี้
พันนกพันนก
ที่เข่าครับ พันน้อย
พานนก
พันน้อย
พานน้อยนะครับ
ที่เข่าครับ
ครับ
พันหน่อยก็พอตา
อันนี้น้องนุ่งอยู่หอครับ ชื่อว่าหยังนี่
โอ้ย ซื้อเสียคือซื้อจริงเหรอครับผม
แซ่นี้ โอ้ยอย่าแปลกกลับเด้
FB ครับ FB
ว่า
FB น้อง FB ครับ
แบตเตอรี่
โอ้ยก็สิเว้าไป 3K ก็ได้คันว่างั้น
กินเหล้าแล้วมันลมดีเลย
เอา
มันเบาได้ตุ้ม
พี่น้อง มากินข้าวนำกันแซ่บๆครับมื้อนี้นี่ ต้มเป็ดปลาไหลครับ
อย่างดี เอาลองยกดิ
อาหารอีสานนะครับแต่ว่า
เดี๋ยว
ราคาแล้วก็รสชาติภัตตาคารพี่น้องแล้วก็ผัดเผ็ดปลาไหลครับนี่
น้ำปลาหน้ากระยกแน่นั่นน่ะ
กินแซ่บๆนะครับ สำหรับมื้อนี้
นะ
ผมทีมงานสอยาพานดาวเพิ่นแล้วก็น้องนุ่งนะครับนี่
ขอบคุณครับ
ครับนี่ พี่ใหญ่นี่ก็น้องนุ่งนะครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งเลยนะครับนี่
นี่ก็น้องนุ่งนะครับ
แม่นครับ
กด Subscribe กดแชร์
ให้กดแชร์พ่อ
ครับผมเบิ่งแล้วมักแล้วก็อย่าลืม
กดติดตามให้แล้วครับ
กดติดตามกด Subscribe นะครับ สำหรับผมส.ยะ พรานพาเพลินมื้อนี้ผู้ใดติดตามเบิ่งคลิปนะครับก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำๆรวยๆนะพี่น้องนะ
การนายอมแจ้งสมังไป
ครับ สำหรับผมมื้อนี้
สมังเขาต้องลุกไป
ก็ขอให้ นะครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งนะครับ
เอามากล้องไปลุก
สวัสดีครับพี่น้อง
ดังคลิปนั่นแหละ
สวัสดีครับ นี่พี่น้อง
ไอ้ใจดัง